พุทธธรรมคลายทุกข์ ในเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ข้าพระพุทธเจ้าได้รับพระเมตตา ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่าน ข้าพระพุทธเจ้าจึงได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าทูลถามพระองค์ท่านดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา มีโยมพี่คนหนึ่ง เขากำลังเป็นทุกข์เพราะว่าเสียสามีไปนะเจ้าค่ะ ลูกจะตั้งชื่อสมมติให้กับโยมพี่คนนั้นว่า โยมพี่ฝนก็แล้วกันนะคะ โยมพี่ฝน เขานั้นถูกแฟนหรือสามีของเขาทอดทิ้ง ไปมีภรรยาคนใหม่นะเจ้าค่ะ โยมพี่ฝน ก็เลยรู้สึกเป็นทุกข์ใจมาก ลูกจึงอยากจะขอ ความเมตตาจากพระพุทธองค์ แสดงธรรมคลายทุกข์ ให้โยมพี่ฝนฟังหน่อยเจ้าค่ะ เผื่อโยมพี่ฝน จะได้ตื่นจากความทุกข์ ตื่นจากสิ่งที่หลับไหลนั้นเสียทีเจ้าค่ะ
ฝนเอ๋ย จงตั้งใจฟังให้ดีเถิดลูก การเวียนว่ายตายเกิด เพราะว่าดวงจิตทั้งหลาย จมอยู่ในกิเลสตัณหา เป็นทาสของความรักโลภโกรธหลง ความอยากและความไม่อยาก ก็เลยต้องวนเวียนอยู่อย่างนี้ การที่ได้เกิดมาร่วมกัน หรือใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน นั่นก็เป็นเพราะว่า บุคคลทั้งสองคนนั้น เคยมีกรรมทั้งดีและไม่ดีต่อกัน จึงถูกจับคู่มา ให้มาอยู่ร่วมกัน ใช้ชีวิตด้วยกัน ดูแลกันและกัน มีทั้งสิ่งที่ดีต่อกัน และไม่ค่อยดีต่อกัน เป็นธรรมดา อย่างนั้น ตามช่วงเวลาที่ถูกกำหนดเอาไว้ ฝนเอ่ย การที่เราเกิดมาแบบนี้ ก็เพราะว่ายังถูกกิเลสตัณหาครอบงำ ถูกกรรมส่งผลให้มาเกิด ส่วนสามีของลูก เขาก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน คือถูกกรรมกิเลสตัณหา ส่งผลให้มาเกิดเหมือนกัน และที่มาเจอกันอยู่ในทุกวันนี้ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมานานหลายปี ก็เพราะว่าถูกกรรมเก่า ส่งผลมาให้เป็นอย่างนี้เหมือนกัน เธอเองก็มีกรรมเป็นของของตน ในอดีตกาลก่อน เธอก็เคยนอกใจภรรยา เคยไปมีเมียเล็กเมียน้อย เคยสร้างกรรมกับผู้หญิงคนอื่น บัดนี้ เธอก็เลยถูกจับคู่ ให้มาคู่กับคน ที่เขานั้นมีเชื้อของราคะมาก จึงต้องไปแสวงหาบุคคลผู้อื่นที่ไม่ใช่ภรรยาที่แต่งงานกินอยู่ร่วมกัน เธอเลยต้องมาเจอกับคนที่มีเชื้อนี้แรง เพราะกรรมของเธอส่งผล จึงทำให้มาคู่กับเขา นั่นเป็นกรรมของเธอเองลูก ส่วนตัวของเขาเองนั้น เขาก็เกิดมาตามกรรมของตนเหมือนกัน กรรมที่ตนก่อตนทำ ส่งผลให้ตนนั้น มีเชื้อราคะที่มาก ก็เลยควบคุมตน ให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมไม่ได้ ก็เลยนอกลู่นอกทาง ก็เลยไปมีคนใหม่ทิ้งลูกทิ้งภรรยาตน ทำให้ครอบครัวแตกแยก ลูกเอ๋ย เขาก็เลยควบคุมตนเอง ให้อยู่ในกรอบของศีลไม่ได้ไงลูก ก็เลยสร้างกรรมที่ไม่ดี ต่อไปอีก ฝนเอ๋ย ลูกเองก็ถูก กรรมและกิเลสตัณหาส่งผลมา เลยเป็นเช่นนี้ เขาเองก็ถูกกรรม และกิเลสตัณหาส่งผลมา ก็เลยเป็นเช่นนั้น ลูกเองก็จมอยู่ กับการเป็นทาสของกิเลสตัณหา เขาเองก็จมอยู่ กับการเป็นทาสเช่นเดียวกัน ลูกก็รักเขา ยึดติดกับเขา ลุ่มหลงในตัวเขา ยึดถือว่าเขาเป็นของเรา ทั้งที่ที่จริงแล้ว ไม่มีใครเป็นของใคร เหมือนกันกับที่เขา ก็ไปยึดติดกับคนอื่น ไปรักคนอื่น แล้วก็สร้างกรรมกับเธอ นั่นก็เพราะว่าความยึดติด ความลุ่มหลง นั่นก็เพราะว่าเป็นทาสของกิเลสและตัณหา ฝนเอ่ย ลูกนั้น กับเขา ลูกนั้น ก็เป็น ทาสของอำนาจกิเลสตัณหา ฉะนั้น ลูกควรทำให้ตนเข้าใจ ว่าตอนนี้ตนนั้น ควรทำยังไง ถอดถอนความรักเสียลูก ถ้าเราไม่รักเขาแล้ว เราจะเป็นทุกข์หรือเปล่า ถ้าเราไม่ต้องคิดว่าเขาเป็นของเรา เราจะเป็นทุกข์หรือเปล่า ถ้าเราเข้าใจแล้วว่า เราทุกคนดวงจิตทุกดวง ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหา เราก็ตกเป็นทาส เขาก็ตกเป็นทาส เราจะทุกข์อยู่หรือเปล่า ลูกเอ๋ย จงหมั่นพิจารณาดูตนเถิดลูก ว่าตอนนี้ตนจมอยู่เป็นทาสของกิเลสตัณหามากน้อยแค่ไหน แล้วต้องหาวิธีทำยังไงให้ตนออกจากความเป็นทาสนั้นได้ ทำแบบนั้นแหละลูก จะเป็นหนทางที่ถูกต้องที่สุด และจะสามารถนำพาให้ลูกนั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ เมื่อหลุดแล้วก็จะหลุดตลอดไป จะไม่ต้องกลับมาทุกข์เช่นนี้อีก ฝนเอ่ย ส่วนเขานั้น ก็ปล่อยเขาเป็นไปตามกรรมของเขาเถิด อย่าคิดเพ่งโทษเขา อย่าคิดโกรธเขา อย่าคิดน้อยใจกับเขา เพราะเขาก็เป็นแค่บุคคลธรรมดาคนหนึ่ง ที่ตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสตัณหา และสร้างกรรมไม่รู้หยุดเท่านั้นเอง จงเอาตนออกจากความทุกข์ให้ได้เถิดลูก การแต่งงานเป็นคู่สามีภรรยา ก็เหมือนกันกับนักมวยสองคนที่ขึ้นเวทีเพื่อชกว่าใครจะชนะ ใครจะพ่ายแพ้ เมื่อหมดยกแล้ว หมดเวลาแล้วก็ต้องลงจากเวที ความเป็นสามีภรรยา ก็แค่สมมุติขึ้นมา ให้อยู่ด้วยกัน อย่าเบียดเบียนกัน ช่วยกันทำความดี ช่วยกันสร้างสั่งสมบุญและบารมี ห้ามทำผิดศีลต่อกันเท่านั้น และบัดนี้ ลูกก็เป็นผู้ชนะแล้วนี่ลูก อย่างน้อยก็ไม่ได้ทำผิดศีลอะไร คนที่ทำผิดกติกา คือเขาต่างหากเล่า ฉะนั้น ลูกก็ไม่ควรเสียใจอะไร เพราะความดีที่ทำก็ได้ทำแล้ว หน้าที่ของแม่ของลูก ของสะใภ้ของภรรยา ก็ได้ทำดีแล้ว ก็ดีแล้วไงลูก ไม่ได้ทำผิดอะไร ฉะนั้น ครั้งนี้ ลูกเป็นคนชนะ ชนะด้วยความดี ชนะเพราะว่าสามารถ รักษา การอยู่ในกฎกติกาของความดีได้ ลูกจงเดินทางต่อไปเถิด อย่ามัวแต่จมอยู่ ทุกข์อยู่เลย คนเราทุกคน เกิดมา ก็เป็นไปตามเหตุและปัจจัย ของช่วงชีวิตนั้นๆ ชีวิตช่วงหนึ่ง ก็ต้องอยู่กับพ่อแม่ เมื่อถึงเวลา ก็ต้องจากไป เมื่อจากไปแล้ว ก็มีครอบครัว ถึงเวลาจากจากครอบครัว ก็ต้องจากอีกอยู่ดีนั่นแหละ จงอย่าเป็นทุกข์เลยลูกเอ๋ย เพราะความเป็นจริงแล้ว ไม่ว่าเขาหรือว่าเรา ต่างก็ตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสตัณหา กิเลสและตัณหายังครอบงำ ให้เขานั้นกระทำสิ่งที่เป็นบาปอยู่ เมื่อเรารู้เช่นนั้น เราก็จงอย่าทำบาปก็แล้วกัน แล้วจงหมั่น ขัดเกลานำพาดวงจิตของตน ออกจาก ความทุกข์นั้นเถิด ความรัก ไม่เคยเป็นของใครหรอกลูก มันเป็นเชื้อ ที่ทำให้ทุกคนเจ็บปวด ยิ่งมีความรักที่มาก ก็ยิ่งเจ็บปวดยิ่งทุกข์ทรมานมาก ยิ่งมีความรัก ที่ร้อนแรง ก็ยิ่งแผดเผาให้เป็นทุกข์อยู่ไม่สุขเลย ความรักไม่เคยให้ความสุขกับใครหรอกลูก มันแค่แอบแฝง ทำให้เรารู้สึกว่าดีว่าเป็นสุขเท่านั้นเอง ความสุขนั้นแค่บังตา ดูเหมือนจะเป็นความสุข แต่แท้ที่จริงแล้ว มันก็คือความทุกข์นี่แหละลูก ความรักก็คือความลุ่มหลง ความรักก็คือความยึดติด ความรัก ทำให้ทุกคนติดอยู่ในวัฏสงสารนี้ ไม่สามารถพ้นได้เสียที ลูกเอ๋ย ในความเป็นจริงแล้ว เราไม่จำเป็นต้องมีความรักหรอกลูก เพราะเราคือผู้บริสุทธิ์ คือดวงจิตที่ปราศจากทุกสิ่งและทุกอย่าง ตัวของเราคือความว่างเปล่า แค่ถูกกิเลสและตัณหา คือความรักโลภโกรธหลงครอบงำเอาไว้ ก็เลยทำให้เป็นทุกข์ เช่นนั้นเอง จงตั้งใจใหม่เถิดโยมฝน จงคิดใหม่ริเริ่มใหม่ คำว่าสามีภรรยา ก็เป็นแค่เพียงลม เป็นเพียงคำสมมุติ เป็นเพียงสิ่งสมมุติให้เรา ทดสอบความดี เมื่อถึงเวลาก็สลายหายไป ความรัก ก็เป็นเพียงแค่ความรู้สึกสมมุติ ไม่เที่ยงแท้และแน่นอน ไม่มีอยู่จริง เมื่อถึงเวลา มันก็ต้องดับและสลายหายไป ความทุกข์ที่ลูกมีอยู่นี้ก็เหมือนกัน มันไม่ใช่ของลูกไม่มีอยู่จริงหรอก เพราะว่าลูกยังยึดติดอยู่ต่างหาก เพราะว่าลูกยังไม่คลาย จากความลุ่มหลงต่างหาก เพราะว่าลูกยังไม่เข้าใจ ตามความเป็นจริงต่างหาก หากว่าลูกนั้น คลายจากความลุ่มหลง คลายจากความรัก คลายจากความยึดติด เข้าใจตามความเป็นจริงแล้ว ความทุกข์ก็จะหายไปเหมือนกัน ลูกเอ๋ย ทำใจให้ว่างๆโล่งๆโปร่งเบาสบายเถิด อย่ายึดติดกับอดีตที่ผ่านไป อย่าคิดว่าเขารักเราเรารักเขามากมายเพียงใด มันเป็นเพียงสิ่งสมมุติ มันผ่านไปแล้วลูก เอาคืนมาไม่ได้ เก็บไว้ไม่ได้ และไม่มีอยู่จริง อย่าเป็นทุกข์เลย เพราะว่าตนนั้นผิดหวังพลัดพรากเสียใจถูกทอดทิ้ง เพราะสิ่งเหล่านั้นก็ไม่มีอยู่จริง ตั้งสติใหม่ ดูจิตของตนแหละดีที่สุดแล้ว ดูว่าตอนนี้เรา ยังเป็นทุกข์อะไร ถ้าเป็นคนป่วย ก็แค่ลองดู ว่าเรานั้นกำลังป่วยหนักแค่ไหน เชื้ออะไรหนักที่สุด และต้องหายาอะไร มารักษา นั่นแหละดีที่สุดแล้วลูก อย่ามัวแต่ โศกเศร้า อย่ามัวแต่ นั่งทำร้ายตนเอง อีกเลย จงรักษาศีลห้า มันฟังธรรม นั่งสมาธิ เจริญสติปัญญา แล้ววันหนึ่ง ลูกก็จะเข้าใจ เข้าใจว่าสรรพสิ่งทั้งหลาย ที่เป็นอยู่ตอนนี้ แท้ที่จริงแล้วมันเป็นเช่นไร ลูกก็จะเข้าใจ ว่าทำไมพระพุทธเจ้า ถึงแสดงธรรมคลายทุกข์กับลูกเช่นนี้ จงประพฤติปฏิบัติธรรมเถิดลูก ลูกจะเจอความรักที่แท้จริง เป็นความรัก ที่ไม่มี วันที่จะทำให้ลูกเป็นทุกข์ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่สงบ ไม่มีทางเร่าร้อน ลูกเอ๋ย จงรักตนเองเถิด หากรักตนเองแล้ว จงนำพาตน ให้พ้นจาก ความรัก ความโลภ ความโกรธ และความลุ่มหลงเถิด
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาแสดงธรรมเรื่อง พลัดพรากจากความรักลุ่มหลงในความรักให้ ลูกได้ฟังและจะนำไป บอกธรรมนี้ต่อกับโยมพี่ฝนเจ้าค่ะ แล้วลูกจะมาเข้าเฝ้าพระองค์ใหม่ เพื่อน้อมรับธรรมอีกนะเจ้าค่ะ สาธุ